สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ blueinside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
เมื่อฮัสเซลแบงค์ตำนานเชลซีออกมาชี้ชัด การไม่ซื้อโอซีเมนคือการตัดสินใจที่ถูกต้องของสโมสร ขณะที่โนนิ มาดูเอเก้ปีกสปีดจัด อาจเปิดใจย้ายซบปืนใหญ่ สองประเด็นร้อนของเชลซีวันนี้มีอะไรซ่อนอยู่ หาคำตอบไปพร้อมกันครับ
สวัสดีแฟนบอลทุกท่าน ก่อนอื่นเลย พวกเราขอร่วมแสดงความเสียใจอย่างสุดหัวใจ ต่อการจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับของดิโอโกโชตา ยอดแนวรุกของสโมสรลิเวอร์พูลและน้องชายของเขา ข่าวการจากไปของทั้งสองจากอุบัติเหตุเมื่อวานนี้ ไม่เพียงแต่สะเทือนใจแฟนบอลลิเวอร์พูลแต่ยังสั่นสะเทือนถึงหัวใจของทุกผู้ที่รักในเกมฟุตบอล โชต้าไม่ใช่แค่นักเตะ แต่เขาคือแรงบันดาลใจแห่งความมุ่งมั่น คือพลังเงียบที่ทำให้เสียงเชียร์กึกก้องทุกสนามที่เขายืนอยู่ วันนี้เสียงเชียร์นั้นอาจเงียบลง แต่ชื่อของเขาและรอยยิ้มของน้องชายเขา จะยังคงอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป ขอให้วิญญาณของทั้งสองท่านจงไปสู่สุคติ และขอให้ครอบครัวโชต้าได้รับกำลังใจและความเข้มแข็งในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ไม่มีคำใดจะเยียวยาได้ทันที แต่เราจะไม่มีวันลืม ด้วยรักและอาลัยยิ่งจากพวกเราทุกคน
ไปที่ข่าวความเคลื่อนไหวของเชลซีวันนี้ เป็นข่าวของจิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซลแบงค์ตำนานกองหน้าของเชลซี ออกมาแสดงความเห็นอย่างน่าสนใจ เกี่ยวกับการตัดสินใจของสโมสรเก่า ในการไม่หวนกลับไปทาบทามวิคเตอร์ โอซิเมน ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียจากนาโปลี พร้อมทั้งยกย่องนิโคลัส แจ็กสันศูนย์หน้าปัจจุบันของทีมว่ามีศักยภาพที่จะพาทีมประสบความสำเร็จ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เชลซีเคยเกือบคว้าตัวโอซิเมนมาร่วมทัพ แต่การเจรจาค่าตัวกับนาโปลี แชมป์เกลโชซีรีอาไม่ประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้กองหน้าวัย 26 ปี ต้องย้ายไปเล่นกับกาลาตาสรายในลีกตุรกีด้วยสัญญายืมตัว แม้ว่าหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเชลซีอาจหวนกลับไปล่าตัวเขาอีกครั้ง เพื่อแก้ปัญหาแนวรุก แต่สุดท้ายทีมเลือกคว้าเลียมดีแลบดาวรุ่งพุ่งแรงมาร่วมทีมแทน ในการสนทนาบนพอดแคสต์ OB1 ร่วมกับจอห์นโอบีมิเกล อดีตมิดฟิลด์ของเชลซี ฮัสเซลแบงค์แสดงความสงสัยในความสามารถของโอซิเมน หากต้องลงเล่นในพรีเมียร์ลีก โดยระบุว่า ฉันรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมชาติของนายนะจอห์น แต่ฉันไม่มั่นใจว่าโอซิเมนจะไปรอดในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า ถ้าเป็นที่สเปนหรืออิตาลีฉันว่าใช่ แต่พรีเมียร์ลีกน่ะเหรอ ฉันไม่ค่อยแน่ใจ คำพูดนี้สะท้อนมุมมองของฮัสเซลแบงค์ที่เชื่อว่าสไตล์การเล่นของโอซิเมนอาจไม่เหมาะกับความเข้มข้นและความเร็วของลีกอังกฤษ ในทางกลับกันฮัสเซลแบงค์กลับชื่นชมนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าตัวหลักของเชลซีในฤดูกาลนี้อย่างมาก เขากล่าวว่า ฉันชอบแจ็คสันมากๆ รู้ไหมว่าทำไม เพราะเขานำพลังมาสู่ทีมเยอะมาก ซึ่งบางครั้งคนอื่นอาจมองไม่เห็น การกดดันตั้งแต่แดนหน้า ความขยัน สิ่งเหล่านี้สำคัญมากสำหรับทีมที่อยากประสบความสำเร็จ ฮัสเซลแบงค์ยอมรับว่าแจ็คสันยังต้องพัฒนาการจบสกอร์ให้คมกว่านี้ แต่เขาก็ชี้ว่าเขามีโอกาสทำประตูเยอะมาก ซึ่งฉันต้องการกองหน้าที่มีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่มีโอกาสเลย ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคือฝึกฝนการจบสกอร์และความนิ่ง แล้วเขาจะเข้าใจมันเอง การตัดสินใจของเชลซีในการเลือกพัฒนานักเตะที่มีอยู่ในทีมอย่างแจ็คสัน และคว้าตัวดาวรุ่งอย่างดีแลบแทนการทุ่มเงินคว้าโอซิเมน สะท้อนถึงแนวทางการสร้างทีมที่เน้นความยั่งยืน และศักยภาพในระยะยาวของสโมสร คำพูดของฮัสเซแบงค์อาจจุดประกายการถกเถียงในหมู่แฟนบอลว่า สิงห์บลูเดินมาถูกทางแล้วหรือยัง แล้วคุณเห็นด้วยกับฮัสเซแบงค์หรือไม่ว่านิโคลัสแจ็กสันจะเป็นคำตอบในแดนหน้าของเชลซี การที่เชลซีไม่คว้าโอซิเมนเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง หรือเป็นการพลาดโอกาสทองครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของปีกตัวจี๊ดของเชลซี โนนี มาดูเอเก้ กับข่าวลือการย้ายทีม เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวสายฟุตบอลชื่อดัง ออกมาเปิดเผยข้อมูลสุด exclusive ผ่านช่อง YouTube ส่วนตัว เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่โนนี มาดูเอเก้ แนวรุกของสิงห์บลูเชลซี อาจจะย้ายไปร่วมทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ งานนี้แฟนบอลทั้งสองทีมต้องลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียว เชลซีภายใต้การบริหารของท็อดโบลี่ยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในตำแหน่งเกมรุกที่ล่าสุดคว้าตัวนักเตะอย่างเลียมดีแลบ เจมี่ กิตเทน และชูอัลเปโด เข้ามาร่วมทีม การมาถึงของแข้งใหม่เหล่านี้ทำให้เกิดคำถามว่าพื้นที่ในทีมของนักเตะบางคนอาจถูกจำกัด และหนึ่งในนั้นคือโนนี่ มาดูเอเก้ ดาวยิงวัย 23 ปี ที่ถูกคาดหมายว่าอาจเป็นหนึ่งในนักเตะที่ต้องเก็บข้าวของออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อเปิดทางให้กับหน้าใหม่ ในฝั่งของอาร์เซนอลทีมของมิเกลอาร์เตตาก็กำลังมองหาการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกเช่นกัน หลังจากที่พวกเขายังคงให้ความสนใจในตัวเอเบเรชีเอเซ่กองกลางตัวรุกของคริสตัลพาเลซแต่ล่าสุดโรมาโนเผยว่าปืนใหญ่ได้มีการติดต่อกับตัวแทนของมาดูเอเก้อีกครั้งในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสนใจที่ยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง โรมาโนระบุว่ามีการติดต่อกันระหว่างอาร์เซนอลกับคนใกล้ชิดของโนนี่มาดูเอเก้และจากข้อมูลของผม นักเตะดูเหมือนจะเปิดใจสำหรับโอกาสในการย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอล อย่างไรก็ตาม เขาย้ำว่านี่ไม่ได้หมายความว่ามาดูเอเก้ต้องการออกจากเชลซี หรือดีลนี้จะเกิดขึ้น 100%แต่สถานการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่า ดาวเตะรายนี้พร้อมพิจารณาทางเลือกใหม่ๆ ถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยกันระหว่างอาร์เซนอลและตัวแทนของมาดูเอเก้แต่โรมาโนระบุว่ายังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ หรือการเจรจาที่ถึงขั้นลงได้รายละเอียด คำถามสำคัญอยู่ที่ว่าอาร์เซนอลจะเดินหน้าเต็มตัวกับดีลนี้หรือไม่ และหากมีการยื่นข้อเสนอจริง ๆ ข้อเสนอนั้นจะเป็นอย่างไร ค่าตัวของมาดูเอเก้จะอยู่ในระดับที่อาร์เซนอลพร้อมจ่ายหรือไม่ โนนี่มาดูเอเก้เป็นนักเตะที่มีความเร็ว เทคนิค และความสามารถในการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของอาร์เตต้าที่เน้นเกมรุกดุดัน และการครองบอลที่มีประสิทธิภาพ การที่เขายังอยู่ในวัยที่พัฒนาได้อีกมากทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับอาร์เซนอลที่กำลังสร้างทีมเพื่อลุ้นแชมป์ในระยะยาว สถานการณ์ของมาดูเอเก้ยังคงเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิด แฟนบอลเชลซีอาจจะรู้สึกกังวลว่าทีมจะเสียดาวรุ่งที่มีศักยภาพออกไป ขณะที่แฟนบอลอาร์เซนอลอาจตื่นเต้นกับโอกาสในการได้ตัวนักเตะที่สามารถเพิ่มมิติในเกมรุกให้กับทีม ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ยังคงมีอะไรให้ลุ้นอีกมาก และดีลนี้จะเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนที่แฟนบอลต้องติดตาม และคุณคิดว่าโนนี่ มาดูเอเก้จะเหมาะสมกับอาร์เซนอลหรือไม่ ถ้าเชลซีปล่อยมาดูเอเก้ออกไป จะส่งผลต่อทีมอย่างไร อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆ ได้ทราบกันด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นข่าวร้อนแรงจากสื่อวงการฟุตบอลยุโรป เมื่อฟิชาเคส สื่อดังจากสเปน รายงานว่าตราหมีแอตเลติโกมาดริดกำลังจับตามอง 2 แนวรุกตัวเก่งจากเชลซี อย่างนิโคลัส แจ็กสัน และโนนี่ มาดูเอเก้เพื่อดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ งานนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอน ที่เชลซีตอนนี้ดูเหมือนจะมีผู้เล่นในแนวรุกมากเกินไป หลังจากการมาของ 2 ดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างชูเอาเปโดร และเจมี่ กิตเทนส์ทำให้เอนโซ มาเรสกากุนซือคนใหม่ของทีม ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องปรับสมดุลขุมกำลังในทีม คาดกันว่าเชลซีอาจตัดสินใจปล่อยผู้เล่นบางคนออกจากทีม เพื่อรักษาความลงตัวในแดนหน้า และนี่คือโอกาสทองของแอตเลติโกมาดริดที่พร้อมฉกตัวนักเตะฝีเท้าดีไปเสริมทัพ จากรายงานของสื่อแดนกระทิงดุระบุว่าแอตมาดริดภายใต้การคุมทีมของดิเอโก ซิเมโอเน่กำลังมองหานักเตะในแนวรุกเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีม โดยเฉพาะการแข่งขันในตำแหน่งกองหน้า ซึ่งตอนนี้ฮูเลียน อัลวาเรสถูกวางให้เป็นตัวหลักของทีม ส่วนอเล็กซานเดอร์ ซอลอดก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในแดนหน้า อย่างไรก็ตาม ซิเมโอเน่ต้องการกองหน้าอีกคนเพื่อสร้างการแข่งขันภายในทีม และเป้าหมายของเขาคือ 2 ดาวเตะจากเชลซี นิโคลัส แจ็กสัน กองหน้าชาวเซเนกัลที่เริ่มต้นฤดูกาลกับเชลซีได้อย่างน่าสนใจ แต่ด้วยการมาของเลียมดีแลปกองหน้าดาวรุ่งคนใหม่ทำให้ตำแหน่งของเขาอาจไม่มั่นคง คาดกันว่าค่าตัวของแจ็คสันจะอยู่ที่ราว 50 ล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่แอตมาดริดพร้อมพิจารณาทันที ส่วนทางด้านโนนี่มาดูเอเก้ปีกจอมพลิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความเร็วและทักษะการเลี้ยงบอล มาดูเอเก้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตราหมีให้ความสนใจ โดยมีค่าตัวประเมินที่ 50 ล้านยูโรเช่นกัน ดิเอโก ซิเมโอเน่ผู้จัดการทีมแอตมาดริดเป็นที่รู้จักในเรื่องการสร้างทีมที่มีความสมดุลทั้งเกมรุกและด้านรับ เขาต้องการนักเตะที่สามารถเข้ามาเติมเต็มสไตล์การเล่นอันดุดันของทีม และทั้งแจ็คสันและมาดูเอเก้ต่างมีคุณสมบัติที่เหมาะสม แจ็คสันมีจุดเด่นในเรื่องการจบสกอร์และการเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษ ขณะที่มาดูเอเก้นำเสนอความหลากหลายในเกมริมเส้น ซึ่งอาจเข้ากับระบบของซิเมโอเน่ได้อย่างลงตัว การย้ายทีมครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญสำหรับทั้งแจ็คสันและมาดูเอเก้ที่จะได้พิสูจน์ตัวเองในลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มข้นอย่างลาลิกาสเปน แต่คำถามคือแอตเลติโกมาดริดจะเลือกใคร หรือเชลซีจะยอมปล่อยทั้งคู่หรือไม่ ด้วยค่าตัวที่สูงถึง 50 ล้านยูโรต่อคน การเจรจาครั้งนี้อาจไม่ง่าย และแฟนบอลทั้งสองทีมคงกำลังลุ้นกันจนถึงเส้นตาย ตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน เอาล่ะ คุณคิดว่านิโคลัส แจ็กสันหรือโนนี่ มาดูเอเก้คนไหนเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของแอตมาดริดมากกว่ากัน และถ้าคุณเป็นเอนโซ มาเรสกาคุณจะเลือกปล่อยใครออกจากทีมเชลซี อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ และกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลแบบจัดเต็ม แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกท่าน